สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปอยู่เกมร้านรถไฟแห่งความสุขนะครับ ก็ทำไมถามว่า ก็ทำไมถามว่า ไม่ได้ไปเรียนเหรอ ก็เพราะว่า มาพักชั่วคราว เห็นแล้ว เราอยู่กับร้านรถไฟ Yeah จัง ต้องจ้างพนักงานให้เยอะกว่านี้แล้ว เอ้ย คะแนน อะไรกัน ลวกไส้เป็ดด้วยไหม ระเบิด ระเบิด ไม่เป็นไร ว้าว ว้าว มองไม่เห็นพัดลม แง่พัดลม อะไรนะ ทองแดงหนึ่งทองสาม ไม่ได้
แม่
ฮะ
แม่ไปไหน
อะไรนะ
แม่อาบน้ำเหรอ
ไม่รู้ ไม่เป็นไร
ล้างหน้าแปรงฟันยัง ล้างหน้าแปรงฟันเด้อ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว แอร์เย็นเฉียบ มันฮะ ตามฤดูกาลเอามัน แคชเชียร์ ระดับสาม ก็ ประตู เออ อันนี้แหละเธอรู้ว่ามีพอแล้ว เออ แค่ประโยคเดียวเหรอคะ ตื้อตื้อตื้อ เอ๊ะ หายไปไหนวะแว่น แว่นตา หายไปไหนวะ ได้ยินเสียงกันไหม เฮ้ยแต่อย่าติดลิขสิทธิ์โอเค ถ้าลิขสิทธิ์เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงแน่นอน เพราะงั้น หยุดไว้ก่อน ติดลิขสิทธิ์ โอเคลูกค้า
เอาอีกแล้วนะมึงอะ โอ้ยพุ่ม
หายตัว